อ่าโอเคนะครับมาพบกับรายการมารุกะ Channel นะฮะวันนี้มาพบกับเกม Infinite Stratos นะฮะ ใน part ที่สองแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่น เอ่อ ตัวละคร cecilia กันนะฮะ
参りますわよ。私と戦えることを光栄に思いなさい。
อุ้ย สู้กับอิจิกะเลยเหรอ จ้าอ๋อไม่ได้แอมหรอก อะไรอ่ะเมื่อกี้ อุ้ย บีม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  บีม <laughs> เออปล่อยบีมเลย บีมหมดครึ่งอ่ะ เออหุย
この私を相手になるとでも思っていたのかしら。
โอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับตัวละครนี้ รู้สึกว่าจะปล่อยบีมได้ อุ้ยลบโอ้ย
まだ終わってはいませんわよ。
อี บีมลบอ่ะลบเออไม่ลบ
お待ちなさい。
อือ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  เฮ้ยบีม โอเคครับแล้วก็ผ่านอิจิกะไปได้แล้ว
あら、もう終わりですの？
อืม ยอดเยี่ยมครับ
行きますわよ、ブルーティ
ต่อไปก็ชาลอตโอ้โห
負けないよ。
เฮ้ยจ้าจ้าเอ้ยจ้าจ้า เฮ้ยจ้าเฮ้ยปล่อยมีแป๊บ ตี เออ
君もやるじゃないか。
เฮ้ยปืนปะทะปืนนะอ้าวอ้าวอ้าว
お願い。
เฮ้ยอืม เออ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  เอ้ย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 
まだ終わってはいませんわよ。
เอาบีมไปกิน เออชนะครับ
私の勝ちのようですわね。
โอ้ยดูมันแอคค่า นะฮะ โอ้ย ไอ้จ้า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 
まだ戦える。
เอาบีมไหมเอาบีมไหมเอาไปกินนะ เออ
まだ終わってはいませんわよ。
อืม ไอ้จะยิงบีมไม่ได้ เอออย่าลบดินะฮะ
お願い。
โอ้มันมันเป็นเกมที่มันมากเลยนะเกมนี้ เออเผาเลย
顔を洗って出直していらっしゃい。
นี่คือการสุดยอดเลย พลังทำลายล้างโลกเลยนะ เอ้เลเวลเจ็ดแล้ว
やりましたわね。私についてこられるかしら。
เออ
私に勝てると思っているのか。
เออ ใครวะเนี่ยลืมชื่ออีกแล้วนะ โอ้ย
私が負けるなどと。
เออเอาบีมไปกินครับ
予想よりも早い。
จบเร็วๆซะเฮ้ยเออ
なかなかやりますわね。
นิ่งเลยฮะตอนนี้เราได้แต่ยิงครับ
私は負けられない。
ไปสู้ไป
決めろ。
ไอ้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 ป้องกันอ่า
やりますわね。
เฮ้ยเฮ้ยยิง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 เทิร์นสุดท้ายเอาไม่ใช่แวนการ์ดคนละเรื่องกันแล้วเออนะฮะ
大したことありませんでしたわね。
เฮ้ยมันจะยิงผมรู้เราต้องหลบครับโอ้ยอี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 
よこせ力を。
ปล่อยบีมปล่อยบีมบีมไม่โดนเหรอเนี่ยเอออันเนี้ยโดนของแท้นะฮะ
よこせ力を。予想よりも早い。
โอ้ยอ้ออะไรเนี่ย
なかなかやりますわね。
เออ
顔を洗って出直していらっしゃい。
กระจุยไปครับ อ่าเลเวลก็จะอัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
私についてこられるかしら。
โอ้
作戦には冷静に当たることだ。
มาสู้กับโฮกินะฮะโฮกิหรือโฮกะวะลืมนะฮะช่างมันเถอะ
私は大丈夫だ。
อือ เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะก็ลืมๆกันไปเออโซลาบีม
何としてもここで食い止める。
もう
เอาอีกไหม
もう
<laughs> สะใจมากเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โดนโอ้ยโดนอีอีอีบีมมันจะเข้ามาให้เรายิงทำไมไม่เข้าใจนะเออบีม
終わりですわ。
私は大丈夫だ。
อ๋ออะไรอ่ะเลือดเหลือยี่สิบเหรอครั้งเดียวก็ตายแล้วนี่หว่าไอ้ไอ้ไอ้โดนสักทีดิโดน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 เออจ้าจ้าจ้าที่ลบลบอ่า
顔を洗って出直していらっしゃい。
เฮ้ยเอาซะเหนื่อยเลยนะต่อไปใครครับ
私と戦えることを光栄に思いなさい。
อ๋อลินนะ
蹴られたいわけ。
มันต้องเฟี้ยงมาทางซ้ายแน่นอนโอ๊ยมันไม่เฟี้ยงครับมันยิง
やりますわね。
เอออีโอ้ยโดนเต็ม
なかなかやりますわね。
เอาบีมไปกินเอ้ยมันไส้เอาบีมไปอีกเออ
出直していらっしゃい。
cecilia นี่โคตรเก่งเลยฮะ อาวุธของมัน อีเอ้ยเอาบีมไปกิน เอาบีมไปกิน ไม่โดนอีอี อีอีเอากดกดบีมไม่ได้ อี ยิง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  บีม บีมครับโอ้โห ชนะอย่างใสสะอาดมากเลย ไม่มีท่าเดียวนะ เออ นะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดอะไรกันด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ